ทานนี่ เอาข้าวไม่ต้องเยอะ แกงจืดใหม่ๆน่ากินมาก พะโล้เขาขายถุงละ50เนาะแต่ใช้หมู3ชั้น เป็นแกงปักษ์ใต้เหรอคะ เป็นข้าวแกงปักษ์ใต้เหรอคะ จังหวัดอะไรคะเนี่ย อ๋อ ผัดขิงกับ คั่วกลิ้ง แล้วก็น้ำพริกกะปิ แกงไก่หน่อไม้ แล้วก็ผัดแหนม เพิ่มต้มโคล้งปลากรอบ เจอร้านข้าวแกงปักษ์ใต้เจ้าใหม่ ผ่านตั้งหลายรอบแต่ไม่ได้สังเกตเนี่ยอยู่ตรงศาลาเรือนไทย ตรงข้ามกับเรือนร่มรื่นนี่แหละ ตรงข้ามตรงเนี้ย แล้วก็ใกล้กับ ทางออกประมาณ50 เมตรไม่ถึงมั้งเนี่ย พหลโยธิน57ก็จอดตรงนี้ได้เลยนะใครมาทาน ขายตั้งแต่ 7:30 ประมาณ 7:30 ถึงประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะทุกวันแล้วก็ตอนประมาณ บ่ายสอง เขาจะขายข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง